คุณผู้ชมค่ะพูดถึงถังปั่นถูบ้านเมื่อก่อนทิพย์ใช้แบบปั่นน้ำเดียวกันค่ะ วันนี้มีตัวช่วยดีๆในการถูบ้านให้สะอาดทุกครั้งที่ถูกับไม้ม็อบพร้อมถังปั่น Green House รุ่น Flat Spin ค่ะ เพียงแค่กดแต่ละครั้งถือเป็นการซักแล้วก็ปั่นหมาดไปในตัว และพอกดไม้ลงไปก็จะปั่นสิ่งสกปรกออกไปในช่องด้านข้าง ซึ่งแยกช่องกันนะคะ จากนั้นค่ะตัวถังก็จะสูบน้ำสะอาดขึ้นมาซักล้างให้กับผ้าม็อบของคุณให้สะอาด ง่ายๆแค่นี้เอง ในส่วนของด้ามม็อบนะคะ เราสามารถปรับเอนนอนได้ตามใจชอบ และตัวแป้นม็อบนะคะหมุนได้ 360 องศา ตัวผ้าม็อบเนี่ยดักจับฝุ่นได้ดีมากๆ ตัวถังนะคะน้ำหนักเบาทนทานไม่แตกง่าย มาพร้อมกับการรับประกันถึง 1 ปีเต็มค่ะ ในเซ็ตประกอบด้วยไม้ม็อบพร้อมถังปั่นและมีผ้าม็อบไมโครไฟเบอร์ 1 ผืน วันนี้ให้คุณผู้ชมซื้อ 1 เซตแถมฟรีทันทีอีก 1 เซตและยังไม่พอแถมผ้าม็อบไมโครไฟเบอร์เพิ่มให้อีก 4 ผืน รวมมูลค่าสินค้า 3,980 บาท แต่วันนี้เราให้คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 1,390 บาทเท่านั้น โทรเลยนะคะที่ 02 100 7066 ค่ะ